ในที่สุดก็เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Apple CarPlay Ultra ที่เป็นเจเนอเรชันใหม่ เปิดตัวครั้งแรกกับแบรนด์ซูเปอร์คาร์อย่าง Aston Martin และนำไปใช้คันแรกอย่าง DBS ที่เป็นซูเปอร์คาร์ SUV ของทางแบรนด์ครับ เรียกได้ว่าสามารถตั้งค่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถได้ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับ หลังจากที่เรานะครับถูกปล่อยให้รอนานตั้งแต่ปี 2020 Apple ออกมาประกาศเกี่ยวกับ Apple CarPlay Next Gen นะครับและบอกว่าจะเปิดตัวในช่วงปี 2024 หลายคนก็คาดการณ์ว่าจะเปิดตัวในแบรนด์แรกอย่าง Porsche นะครับแต่สุดท้ายแล้วมาเปิดตัวจริงปีนี้ครับ 2025 กับแบรนด์อย่าง Aston Martin เรียกได้ว่าได้ผนึกกำลังกับ Apple นะครับในการร่วมพัฒนาและ Aston Martin เองก็ยอมให้ทางแบรนด์สามารถล้วงข้อมูลตัวรถเพื่อแสดงค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบการขับขี่การตั้งค่าแอร์หรือแม้กระทั่งระบบเครื่องเสียงอย่าง Bowers and Wilkins ที่อยู่ใน Aston Martin นะครับก็สามารถตั้งค่าได้ผ่าน Apple CarPlay Ultra ตัวนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดของระบบ Infotainment ของ Apple CarPlay ในรถก็ว่าได้ครับเพราะว่า Ultra ตัวนี้จะสามารถตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบช่วงล่างหรือแม้กระทั่งการควบคุมระบบแอร์ทำให้เราไม่ต้องสวิตช์จอครับไปหาระบบของตัวรถซอฟต์แวร์ตัวรถกระโดดกลับมา Apple CarPlay หรือกลับไปกลับมาครับทุกอย่างครบจบและสามารถแสดงค่าได้ทุกจอบนรถด้วยและอนาคตก็จะเพิ่มให้กับแบรนด์อื่นๆไม่ว่าจะเป็น Porsche Hyundai Honda Kia เองและแบรนด์อื่นๆด้วยนั่นเองครับแต่เรียกว่า Aston Martin ถือว่าเป็นแบรนด์แรกนะครับที่เปิดตัวพร้อมกับเจเนอเรชันใหม่นั่นก็คือ Apple CarPlay Ultra นั่นเองครับโดย Apple CarPlay Ultra คือเวอร์ชันล่าสุดของ Apple CarPlay ที่ได้พัฒนาร่วมกับผู้ผลิตหรือว่าแบรนด์รถยนต์ที่จะใช้ข้อมูลเชิงลึกและต้องการการเข้าถึงมากกว่าเดิมครับโดยที่เราจะสามารถเชื่อมต่อกับ iPhone ของเราครับได้เต็มระบบกับตัวรถยนต์ที่จะสามารถแสดงหน้าจอหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ Digital Instrument Cluster หลังพวงมาลัยครับจะแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องอุณหภูมิยางรถระดับน้ำมันหรือแม้กระทั่งแรงดันลมยางครับและหน้าจอกลางเองสามารถแสดงเรื่องของแผนที่ข้อมูลเพลงระบบความบันเทิงหรือแม้กระทั่งข้อมูลจาก iPhone และข้อมูลจากตัวรถครับและอีกหนึ่งฟีเจอร์ก็คือการแสดง widget ผ่านหน้าจอโดยเฉพาะของแบรนด์นั้นๆครับหรือว่าใช้ฟีเจอร์ว่า Punch Through AI ยกตัวอย่างเช่นครับ Aston Martin DBX คันนี้จะสามารถตั้งค่าลำโพงอย่าง Bowers and Wilkins ได้เป็นการปรับตั้งค่า EQ ต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องของโหมดการขับขี่หรือการเปิดปิดระบบต่างๆผ่านหน้าจอเฉพาะของแบรนด์ได้ด้วยครับและผู้ใช้จะสามารถควบคุม CarPlay Ultra ได้ผ่านหน้าจอสัมผัสปุ่ม Physical Button ภายในตัวรถหรือแม้กระทั่งการสั่งงานผ่าน Siri เพื่อจะเป็นการใช้งานที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงตั้งค่าระบบแอร์หรือแม้กระทั่งโหมดการขับขี่ผ่าน CarPlay Ultra ได้เลยครับอีกหนึ่งความโดดเด่นของ CarPlay Ultra นะครับก็คือทาง Apple เองเปิดให้แบรนด์ผู้ผลิตรถยนต์สามารถดีไซน์หน้าตาเฉพาะของทางแบรนด์เองได้นะครับตัวอย่างเช่น Aston Martin เองก็เลือกที่จะ co กับ Apple นะครับแล้ว Request ว่าต้องการให้มี กลิ่นอายของความเป็น Aston Martin ทำไงก็ได้ให้มีความเป็นซูเปอร์คาร์อังกฤษ และยังใช้ในเรื่องของสีครับให้มีความเป็น Aston Martin นั่นเอง แต่ยังไงก็ตามนะครับผู้ใช้สามารถไป custom เรื่องของ background หรือว่าธีมต่างๆ เพิ่มเติมเองได้ด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่ายืดหยุ่นมากๆครับจะทำให้ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของพื้นหลังหน้าปัดเอฟเฟกที่จะแสดงผลทำให้ตรงกับความต้องการหรือความชื่นชอบของเราได้ด้วยครับทำให้การขับขี่นั้นสามารถแสดงเอกลักษณ์ของตัวเองได้ดีเลยครับและตอนนี้นะครับ Apple CarPlay Ultra ได้เริ่มใช้งานสำหรับรถ Aston Martin อย่าง DBX เป็นคันแรกของโลกนะครับและจะตามมาภายในปีนี้ไม่ว่าจะเป็น DB12 Vanquish Vantage ก็จะสามารถใช้งานได้ภายในปีนี้ครับเรียกได้ว่าเจ้าของรถต่างๆที่ผมได้พูดไปนะครับที่สหรัฐอเมริกาและแคนาดาจะสามารถอัปเดต Apple CarPlay Ultra ได้ภายในปีนี้คุณจะได้ใช้อย่างแน่นอนครับและสำหรับผู้ใช้ iPhone นะครับจำเป็นจะต้องอัพ iOS เวอร์ชัน 18.5 ขึ้นไป ถึงจะสามารถใช้งานกับรถ Aston Martin ที่รองรับหน้าจอ Pure Black นะครับที่เป็นขนาด 10.25 นิ้ว ถึงจะรองรับการใช้งาน CarPlay Ultra อย่างเต็มรูปแบบครับและนอกจากนี้ยังสามารถสั่งการเพิ่มเติมผ่าน CarPlay Ultra ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบช่วงล่าง Chassis Control ระบบควบคุมเสถียรภาพหรือการทรงตัว ESP ระบบท่อไอเสีย ระบบช่วยให้อยู่ในเลน และระบบ Auto Parking หรือระบบช่วยจอดนั่นเองครับ และ CEO ของ Aston Martin อย่าง Adrian Hallmark ก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมมือกับ Apple และเป็นค่ายแรกที่ได้เปิดตัว CarPlay Ultra ระบบใหม่นี้ ถือว่าเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าทาง Aston Martin เองก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนานวัตกรรมกับบริษัทระดับโลก เพื่อมอบประสบการณ์ที่หรูหราและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าซูเปอร์คาร์ของแบรนด์เขาครับ และบ๊อบบอเชอร์สเองนะครับรองประธานฝ่ายการตลาดผลิตภัณฑ์ทั่วโลกของ Apple ก็กล่าวเช่นกันว่า CarPlay Ultra จะทำให้การเชื่อมต่อระหว่าง iPhone กับตัวรถยนต์ยุคใหม่นะครับได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และเป็นธรรมชาติกว่าเดิมครับ และ Apple เองนะครับก็ยังคงยืนยันในเรื่องของ Privacy หรือความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะครับ โดยที่แบรนด์นะครับก็เคลมว่าจะไม่เข้าไปเก็บข้อมูลผู้ใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และจะใช้เฉพาะข้อมูลภายในเครื่องหรือรถเท่านั้น และจะไม่มีการส่งข้อมูลไปยังบุคคลที่ 3 แต่อย่างใดนั่นเองครับเรียกได้ว่าการที่ Apple และ Aston Martin นะครับเปิดตัว CarPlay Ultra ถือว่าเป็นอนาคตที่ดีนะครับสำหรับ Smart Mobility ในอนาคตเรียกได้ว่ารถนะครับจะมีการเชื่อมต่อที่ flawless มากยิ่งขึ้นครับลื่นไหลมากยิ่งขึ้น และสามารถใช้งานได้มากขึ้น แต่สุดท้ายก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะมีแบรนด์ไหนที่ต้องการให้ Apple เข้าไปร่วมพัฒนาและให้ใช้งาน CarPlay Ultra ในอนาคตด้วยเช่นกัน เพราะว่าไม่ใช่ทุกแบรนด์ครับที่จะแฮปปี้และยอมให้ Apple เข้าไปล้วงข้อมูล และปล่อยให้ Third Party ครับโชว์หน้าจอทั้งหมดในรถของเขาเหมือนกับแบรนด์อย่าง Mercedes-Benz ที่ปฏิเสธการใช้งาน CarPlay Ultra นั่นเองครับ และนี่คือคลิปสรุปการเปิดตัวของ Apple CarPlay Ultra ที่ผมนนท์ไอมดได้นำมาสรุปให้ทุกคนฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ รวมถึงการรีวิวรถไฟฟ้าในอนาคตของพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ